Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดย โตโยกิเคน เทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย เค พี ที เรียนเทค บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ เอ เอส อาร์ เอส อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Storemaster
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Factory News Live Weekly Report นะครับ แล้วใน อี พี นี้เนี่ยก็เป็น อี พี ที่ แปดสิบแปด แล้วนะครับ ของรายการ Factory News ครับสำหรับวันนี้เนี่ยนอกจากจะทักทายตามปกติก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็ Merry Christmas กับทุกท่านล่วงหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ครับมีเรื่องที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษก็คือ หลังจากที่เราได้ทำรายการนี้มา สอง ปีนะครับเกือบๆสอง ปีก็มีคนที่ให้ความสนใจนะครับเข้ามาชม เข้ามาแชร์ แล้วก็เข้ามา Subscribe นะครับรวม สอง ปีนี้ก็มากกว่า หกพัน sub นะครับซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นกำลังใจแล้วก็มีความหมายมากๆนะครับกับพวกเราทีมงานที่พยายามจะไปหาเรื่องราวข้อมูลข่าวสารรอบโลกที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็อุตสาหกรรมด้านการผลิตมาแชร์กับทุกๆท่านครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมจะมีแจ้งข้อมูลข่าวสารบางอย่าง เพื่อให้ทุกๆท่านที่เป็น Subscriber ของช่อง Factory Choice ครับได้มาร่วมสนุกกันเล็กๆครับแล้วก็มีของรางวัลเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นกันครับก็เดี๋ยวรอตอนช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับสำหรับเรื่องราวรอบโลกวันนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ครับมีการออกแบบวิจัยกองทัพหุ่นยนต์ที่ใช้ชื่อน่ารักว่า SMuRF ครับเพื่อช่วยในเรื่องการรื้อถอนโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ครับผมโดยสิ่งนี้ครับเป็นผลงานความร่วมมือนะครับของวิศวกรจากหลายมหาวิทยาลัยเลยครับทั้งทางมหาวิทยาลัยกลาสโกว์แมนเชสเตอร์ Bristol Robotics Laboratory แล้วก็มหาวิทยาลัย Heriot-Watt ครับผมซึ่งพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Symbiotic Multi Robot Fleet เรียกย่อๆว่า SMuRF นั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำเสนอแนวคิดในการเอาหุ่นยนต์เข้าไปช่วยในงานรื้อถอนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับแน่นอนว่าก็เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของมนุษย์ในการเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่อันตรายนั่นเองครับ เจ้า SMuRF นี่ครับสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยอาศัยผู้ควบคุมแล้วก็สังเกตการณ์จากระยะไกลเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถควบคุมได้ทั้งกองทัพเลยโดยเจ้าหุ่นยนต์นี้มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยเซ็นเซอร์ Data ระหว่างกันในขณะปฏิบัติหน้าที่ครับซึ่งกระบวนการนี้มันจะดีกว่าการใช้เครื่องจักรเพียงตัวเดียวตัวใหญ่ๆเข้าไปทำงานครับผมจากการเผยแพร่การสาธิตครับซึ่งเป็นการสาธิตภาคปฏิบัติเลยนะครับทำงานที่ศูนย์ Robotics and Artificial Intelligence Collaboration ครับเรียกย่อๆว่า RICO นะครับอยู่ในคัมเบรียนะได้เปิดเผยว่าเจ้า SMuRF เนี่ยได้ประสบความสำเร็จในภารกิจการตรวจสอบสถานที่กักเก็บกัมมันตภาพรังสีครับผมซึ่งในการทดสอบก็มีการจำลองอุปสรรคแล้วก็สถานการณ์บางอย่างที่น่าจะได้พบในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับในงานรื้อถอนอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ที่เป็นของจริงครับผม โดยความสามารถในการทำงานร่วมกันของเจ้าหุ่นยนต์ทั้งหมดนะครับในพื้นที่แบบนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ซี พี เอส หรือว่า Cyber Physical System นั่นเองครับผม โดย ซี พี เอส ครับสามารถที่จะทำการเชื่อมการสื่อสารเซ็นเซอร์ หุ่นยนต์ ระบบดิจิทัลอื่นๆครับรวมไปถึงพวก Physical Asset ที่อยู่ใกล้ๆกันพูดง่ายๆคือพวกสิ่งปลูกสร้างหรือของหรือเครื่องจักรต่างๆในนั้นครับเชื่อมต่อกันได้มากถึง หนึ่งพันหกร้อย ตัวและสื่อสารกันได้แทบจะเรียลไทม์เลยครับ นอกจากนี้ครับก็ยังช่วยให้หุ่นยนต์ที่มีความสามารถหรือมีระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกัน สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะครับ ยกตัวอย่างในการออก field จริง อาจจะมีทั้งหุ่นยนต์ที่มีล้อ หุ่นยนต์สี่ขา หรือว่าพวกหุ่นยนต์ Airborne Robot ที่ทำงานกลางอากาศนะครับ และที่สำคัญก็คือมันสามารถจะอัปเดตข้อมูลให้กับผู้ควบคุมที่เป็นมนุษย์ได้แบบทันทีนะครับ ทีนี้ไอการประมวลผลแบบ ซี พี เอส ครับ Cyber Physical System เนี่ยมันก็จะเข้าไปช่วยในการสร้าง ทรี ดี Digital Twin นั่นเองครับ เป็น Digital Twin ของพื้นที่การทำงานจริงครับ ก็จะทำให้ SMuRF สามารถที่จะตรวจสอบพื้นที่รอบๆได้ โดยไม่จำเป็นที่ต้องใช้คนในการควบคุมเป็นจำนวนมากนะครับ และในขณะเดียวกันก็จะส่งข้อมูลต่างๆให้กับผู้ควบคุมที่เป็นมนุษย์ผ่านแดชบอร์ดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษครับ เพื่อให้ SMuRF เนี่ยมันสามารถที่จะทำการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลเองได้นะครับ และถ้าผู้ควบคุมต้องการที่จะออกคำสั่งเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจข้อมูลบนแดชบอร์ดแล้วก็ยิงคำสั่งกลับไปได้โดยง่ายดายเช่นเดียวกันครับ ระหว่างการสาธิตที่ไรโคครับผลแสดงให้เห็นว่าหุ่นยนต์ต่างๆ สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้สถานการณ์ที่มีความท้าทายในรูปแบบต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะมีหุ่นตัวหนึ่งกำลังสแกนพื้นที่นะครับอีกตัวอาจจะกำลังทำแผนที่ของระดับรังสีในพื้นที่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจจับกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลทำงานขนานกันไปได้ครับก็จะทำให้ภารกิจเนี่ยสามารถจะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างปลอดภัยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการรูปแบบใหม่เลยนะครับซึ่งก็เกิดจาก pain point ปัญหาเดิมนั่นเองในการตรวจสอบหรือทำงานในพื้นที่โรงงานนิวเคลียร์ครับทำให้มนุษย์เนี่ยปลอดภัยมากขึ้น งานก็เสร็จเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังอาจจะถูก apply เอาไปใช้ในการบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างอะไรที่มันอาจจะใหญ่ๆ ซับซ้อนแล้วก็มีอันตรายค่อนข้างมากนะครับยกตัวอย่างเช่น อาจจะถูกเอาไปใช้ในการซ่อมบำรุงกังหันลมนอกชายฝั่งก็เป็นไปได้ครับผม ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของสหรัฐอเมริกาครับตอนนี้ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้เริ่มเร่งการออกมาตรฐานการใช้ เอ ไอ เพื่อความปลอดภัยครับผมโดยในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้ครับทางฝ่ายบริหารของคุณไบเดนเนี่ยได้กล่าวว่าตอนนี้กำลังดำเนินขั้นตอนแรกในการเขียนมาตรฐานและคำแนะนำการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ให้ปลอดภัยรวมไปถึงวิธีทดสอบและป้องกันระบบด้วยครับโดยทางสถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีแห่งชาติครับหรือว่า เอ็น ไอ เอส ที ของกระทรวงพาณิชย์ ระบุว่าตอนนี้กำลังขอข้อมูลจากสาธารณะให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้านี้ครับ เพื่อจะเริ่มดำเนินการทดสอบหลักการที่สำคัญต่อการรับรองความปลอดภัยของระบบ เอ ไอ ครับ โดยทางคุณจีน่า ไรมอนโดครับผมรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าความพยายามดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากคำสั่งของผู้บริหารด้าน เอ ไอ ของประธานาธิบดีโจไบเดนจากผิดตรงไหนเอ่ย โดยทางสถาบันมาตรฐานและเทคโนโลยีแห่งชาติครับ เอ็น ไอ เอส ที ของกระทรวงพาณิชย์ ระบุว่าตอนนี้กำลังขอข้อมูลจากสาธารณะครับและจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปีหน้าที่จะถึงนี้ครับ เพื่อที่จะได้เริ่มดำเนินการทดสอบหลักการที่สำคัญต่อการรับรองความปลอดภัยของระบบ เอ ไอ โดยทางคุณจีน่าไรมอนโดครับผมรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวว่าความพยายามดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากคำสั่งของผู้บริหารด้าน เอ ไอ ของทางประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ มีเป้าหมายเพื่อพัฒนามาตรฐานของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัย การรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงความไว้วางใจได้ของ เอ ไอ ครับ ซึ่งก็จะช่วยให้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเป็นผู้นำของโลกต่อไปในการพัฒนาและใช้งานอย่างมีความรับผิดชอบในเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นนี้ครับ โดยทางหน่วยงานครับกำลังพัฒนาแนวทางในการประเมิน เอ ไอ เพื่ออำนวยความสะดวกในการพัฒนามาตรฐานครับ แล้วก็จัดเตรียมสภาพแวดล้อมสำหรับการทดสอบการประเมินระบบ เอ ไอ ครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะต้องขอจากบริษัทผู้พัฒนา เอ ไอ และทางสาธารณชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการบริหารความเสี่ยง และลดความเสี่ยงของข้อมูลที่เกิดจากข้อผิดพลาดของ เอ ไอ ครับ สำหรับ Generative เอ ไอ นั้นครับ สามารถที่จะสร้าง ข้อความรูปภาพหรือแม้แต่วิดีโอได้นะครับ โดยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ได้สร้างความตื่นเต้นตื่นตระหนกนะครับ รวมถึงข้อกังวลว่าอาจจะกระทบต่องาน และอาจจะเข้าไปครอบงำมนุษย์ จนเกิดผลกระทบที่ร้ายแรงตามมาก็เป็นได้ครับ โดยนี่ครับเป็นส่วนหนึ่งในคำสั่งของทางคุณไบเดนในการกำหนดให้หน่วยงานต่างๆ ต้องกำหนดมาตรฐานสำหรับการทดสอบและจัดการความเสี่ยงครับ ทั้งทางด้านเคมีชีวภาพรังสีนิวเคลียร์ และแน่นอนก็คือรวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เอ ไอ ก็คือหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับ ขณะนี้ครับทาง เอ็น ไอ เอส ที ของกระทรวงพาณิชย์ก็กำลังกำหนดแนวทางสำหรับการทดสอบครับ ซึ่งเรียกชื่อว่า Red Teaming ครับผม สิ่งนี้กำลังจะมีประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการใช้เพื่อประเมินจัดการความเสี่ยงและกำหนดแนวทางที่น่าจะดีที่สุดครับ Red Teaming นี้ครับเป็นกระบวนการประเมินของ เอ็น ไอ เอส ที ที่ใช้ในการระบุและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากระบบ เอ ไอ ครับ โดยใช้การประเมินจากผู้เชี่ยวชาญภายนอก เพื่อจำลองสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยกระบวนการ Red Teaming นั้นจะมีส่วนในการช่วยพัฒนาแนวทางแล้วก็มาตรฐานสำหรับการปรับใช้ เอ ไอ ที่มีความรับผิดชอบได้นั่นเองครับ ดังนั้นตอนนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่เราติดตามกันอยู่นะ เพราะว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ได้เริ่มมีการจัดการประเมิน Red Teaming เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ มีขึ้นในระหว่างการประชุมความปลอดภัยทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่จัดโดยทาง เอ ไอ Village Seed เอ ไอ แล้วก็ Human Intelligence ครับ ซึ่งผลก็คือสะท้อนให้เห็นว่า Red Teaming นั้นน่าจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการระบุความเสี่ยงของ เอ ไอ ได้ครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ทุกวันนี้กระแสการใช้งาน เอ ไอ ครับเป็นที่นิยมแล้วก็แพร่หลายอย่างมากนะครับ นั่นก็ทำให้เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้ เอ ไอ เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกองค์กรทั่วโลกจะมองข้ามไม่ได้นะครับ นั้นอเมริกาเองก็คงอยากจะขึ้นมาเป็นผู้นำในการกำหนดมาตรฐานดังกล่าวนะครับ ส่วนท่าทีของสหรัฐอเมริกาจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของตลาดหุ่นยนต์ครับโดยทาง VDMA ครับคาดการณ์ว่าตลาดหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในปีหน้านี้นะครับน่าจะเติบโตขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมทั้งนี้ครับแม้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจทั่วโลกจะยังคงน่ากังวลแล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่นะครับแต่ความเชื่อมั่นในการเติบโตของอุตสาหกรรมด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กลับเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกันนะครับ โดยทาง VDMA ครับทาง Trade Association for Robotics and Automation นะครับก็เป็นสมาคมทางการค้าด้านธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องจักรและระบบอัตโนมัติของเยอรมนีครับออกมาคาดการณ์ถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับว่าน่าจะมียอดขายที่เติบโตมากขึ้นมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เติบโตขึ้นคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านยูโรเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นสถิติใหม่เป็น New High ของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เลยทีเดียวครับ สำหรับสาเหตุครับที่ทำให้อุตสาหกรรมหุ่นยนต์นี้สามารถที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ต่อเนื่องได้นะครับ ก็มาจากตัวเทคโนโลยีเองนี่แหละครับที่มันเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการเติบโตของธุรกิจนะครับ และมันก็มีผลนะครับในการเข้าไปช่วยอุตสาหกรรมต่อสู้กับความท้าทายทางด้านสังคมแล้วก็เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างมากมายครับโดยทาง chairman ของ VDMA ครับคุณแฟรงค์คอนราดนะครับก็เน้นย้ำถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายของเศรษฐกิจโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับประชากรศาสตร์นะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับ climate change หรือว่าการเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศเนี่ยปัจจัยเหล่านี้ครับส่งผลกดดันโดยตรงเลยครับให้ภาคอุตสาหกรรมที่ต้องการจะเติบโตขึ้นเนี่ยต้องหันหน้าเข้าหาเทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติครับเพื่อที่จะทั้งสร้างความยืดหยุ่นในการทำงานแล้วก็พัฒนาความสามารถในการแข่งขันไปพร้อมๆกันครับ การคาดการณ์ที่เป็นเชิงบวกเช่นนี้ของ VDMA ครับก็ชี้เห็นว่าตลาดของหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัตินั้นก็ยังคงมีศักยภาพในการเติบโตอีกมากมายหลายปีนับจากนี้นะครับดังนั้นถ้าบริษัทไหนหรือว่าโรงงานแห่งใดนะครับกำลังวางแผนลงทุนสร้างการเติบโตนะครับสร้างแผนใหม่ขยายกิจการเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะหันมาศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มีความสำคัญอย่างเรื่องของหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติกันให้มากแล้วก็ถี่ถ้วนด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับทิ้งท้ายปีนี้นะครับข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมชิปครับ TSMC ครับยักษ์ใหญ่ number one ของโลกนะครับเปิดเผยผลล่าสุดของการพัฒนาเทคโนโลยีผลิตชิประดับ หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรครับตอนนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับโดยรายงานจากทางเว็บไซต์ Tom's Hardware นะครับระบุว่าข้อมูลดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยในระหว่างการประชุม ไอ อี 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 International Electron Devices Meeting นะครับหรือว่า ไอ อี ดี เอ็ม มีการระบุว่าโหนดสำหรับการผลิตชิป หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรนั้นกำลังจะมีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอ สิบสี่ นั่นเองครับผมโดยในตอนนี้ครับทาง TSMC เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจะมีแผนการผลิตในปริมาณมากนะครับหรือเป็น High Volume Manufacturing ได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับโหนด เอ สิบสี่ นี้แต่มีการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเริ่มต้นทำการผลิตได้ในช่วงประมาณแถวๆปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบแปด นะก็อีกไม่กี่ปีนับจากนี้นะครับ ทีนี้ครับเมื่อพูดถึงฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่า เอ สิบสี่ น่าจะไม่ได้ใช้ทรานซิสเตอร์ประเภท ซี เฟต นะครับหรือแบบเรียงซ้อนในแนวตั้งนะครับแม้ว่าทาง TSMC เนี่ยจะมีความพยายามในการสำรวจเทคโนโลยีประเภทนี้อยู่ก็ตามดังนั้น เอ สิบสี่ น่าจะพึ่งพาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Gate All Around เฟต นะครับผมซึ่งเป็น Generation ที่ สอง หรืออาจจะเป็น Generation ที่ สาม ของ TSMC เช่นเดียวกับ Node เอ็น สอง ที่ผ่านมาครับโดยข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับที่ทาง TSMC ได้เน้นย้ำในการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องของการ mass produce หรือว่าการผลิตเป็นปริมาณมากของชิปขนาดสองนาโนเมตรนะครับซึ่งได้วางแผนการผลิตเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับบอกว่าจะมีการดำเนินการได้ตามแผนตามเดิมได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็ต้องเรียกว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าอนาคตเนี่ยหลายชั้นเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับเรื่องเกี่ยวกับการผลิตชิป หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตรนะครับมันก็ยังอาจจะเรียกว่ามีความไม่แน่นอนในทางเทคโนโลยีนะครับเพราะกว่าจะถึงแผนที่จะผลิตจริงในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบแปด ที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้เสมอนะครับดังนั้นใครที่สนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์อยู่นะครับก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับข่าวสารของ TSMC ที่กำลังจะมีออกมาเราก็จะคอยเก็บมารายงานกันต่อไปในอนาคตครับผม ข่าวที่ ห้า ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของพลังงานของ Toyota ที่ฟิลิปปินส์ครับผมโดยทาง ที เอ็ม พี หรือว่า Toyota Motor Philippines Corporation ครับผมประสบความสำเร็จในการเดินหน้าเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของการเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการดำเนินการผลิตและจะทำให้ Toyota ที่ฟิลิปปินส์นั้นเดินหน้าสู่ความเป็นกลางได้อย่างแท้จริงนะครับโดยข้อมูลจากเว็บไซต์ Solar Quarter ครับระบุว่าทาง ที เอ็ม พี ครับ Toyota Motor Philippines นั้น ประสบความสำเร็จในการลงนามสัญญาธุรกิจกับซัพพลายเออร์ในท้องถิ่นครับเพื่อทำการผลิตไฟฟ้าที่มีความ Eco-friendly และจะช่วยให้ทาง ที เอ็ม พี นั้นสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนได้ในสายการผลิตของตัวเองครับผมสำหรับผู้ที่รับหน้าที่จัดหาพลังงานให้นะครับก็คือบริษัท Team Energy Corporation ครับผมเป็นซัพพลายเออร์พลังงานไฟฟ้าเพื่อการขายปลีกนะครับและจะเริ่มจำหน่ายไฟให้กับทาง ที เอ็ม พี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้เลยนะครับเป็นต้นไปครับ สัญญาครั้งนี้ครับความสำคัญของมันก็คือจะช่วยให้ทาง Toyota Philippines นั้นสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายนะครับในการจัดหาพลังงานทดแทนเข้ามาอยู่ตามแผนให้ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยอาศัยการจัดหาพลังงานไฟฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากทางซัพพลายเออร์ในท้องถิ่นนะครับบวกกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทาง Toyota นั้นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขนาด หนึ่งจุดสี่หก เมกะวัตต์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วใน Toyota รวมกันก็จะได้โควต้าทั้งหมดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแผนแล้วก็จะทำให้เข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนได้ครับซึ่งเรื่องของการลดคาร์บอนที่เหลือในการผลิตนั้น Toyota ก็ยังมีแผนต่อไปว่าในปี สองพันสามสิบห้า ครับก็ยังมีแผนที่จะทำให้มันสอดคล้องกับความมุ่งมั่นในระดับ global ของ Toyota นะครับที่โรงงานของตนโรงงานผลิตนั้นต้องมีความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ภายในปีเดียวกันนะครับทั้งหมดตามเป้าหมาย Toyota Environmental Challenge สองพันห้าสิบ ครับผม การเปลี่ยนแปลงของ Toyota Philippines ในครั้งนี้นะครับก็ยังเป็นแบบอย่างนะให้ทางซัพพลายเออร์ต่างๆรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายของ Toyota ภายในฟิลิปปินส์เนี่ยหันมาสนใจตื่นตัวในการนำเอาพลังงานหมุนเวียนมาใช้ให้มันเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับการตัดสินใจในครั้งนี้ก็ถือเป็นแบบอย่างที่ต้องเรียกว่าน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับและเป็นแบบอย่างที่ดีที่สะท้อนให้เห็นความเป็นไปได้จริงในการเปลี่ยนเข้าสู่สายการผลิตที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและในเคสนี้ก็คือเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นเองครับผม เอาละครับทั้งหมดนั้นก็คือ Factory News ประจำสัปดาห์นี้นะครับอย่างที่เรียน อี พี นี้ อี พี ที่ แปดสิบแปด แล้วนะครับแล้วก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับของรายการ Factory News ในโฉมนี้นะครับตลอดเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกๆท่านจากใจจริงนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง community เล็กๆนะครับที่เราอยากจะเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับการผลิตเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องของ New Industries จากต่างประเทศจากรอบโลกนะครับช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็มีหลายๆท่านให้กำลังใจเรานะครับด้วยการกด Subscribe เนี่ยมากกว่า หกพัน ท่านนะครับดังนั้นในคลิปทิ้งท้ายอันนี้ครับก็อยากจะชวนทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับเรานะครับโดยในลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับการลงทะเบียนเอาไว้นะครับเพื่อให้ท่านได้ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับบัตรของขวัญของ Starbucks นะครับ จำนวน ยี่สิบ ท่านนะครับ ก็อยากให้ท่านเนี่ยมาร่วมพูดคุยออกความเห็นหน่อย เราจะได้รู้จักมากขึ้นว่าท่านสนใจชอบหรือไม่ชอบอะไร และอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่อง Factory Choice ในปีหน้าครับผม ซึ่งตอนนี้ทีมงานเราก็ได้เตรียมรูปแบบรายการใหม่ๆ ที่จะมาพบกับทุกท่านในปีหน้านะครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกท่านติดตามช่อง Factory Choice กันเอาไว้นะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากใจจริงสำหรับทุกๆ การสนับสนุนแล้วก็การพูดคุยนะครับสำหรับปีนี้ Factory Choice Weekly Report นะครับ เราก็จะ เป็น อี พี สุดท้าย แต่เรายังมี อี พี พิเศษอีก สอง ตอนนะครับ ที่จะเป็นการพูดคุยทิ้งท้ายของปีนี้ แล้วก็เป็นตัวที่จะจุดประกายเทรนด์ของปีต่อๆไปก็ยังติดตามกันต่อได้นะครับสำหรับในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็คือช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งจริงๆครับผมแล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี พิเศษอีก สอง ตอน แล้วก็พบกันได้กับรูปแบบใหม่ของรายการในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ครับสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ